คุณหมอธัชพลคะ หลังคลอดกี่เดือนถึงทำรีแพร์ได้คะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ โดยปกติเราแนะนำให้ทำรีแพร์หลังคลอดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-6 เดือนครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ 3-6 เดือนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ฮอร์โมนจากการตั้งท้องของคุณแม่เนี่ยค่อยๆเริ่มนิ่งละเริ่ม stable ละแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่แผลทุกๆอย่าง แล้วก็กล้ามเนื้อเชิงกรานทุกๆอย่างเนี่ยจะเริ่มเข้าที่แล้วก็คือขึ้นอยู่กับ 3-6 เดือนนะครับ เพียงแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวเลขที่ตายตัวนะครับ ควรจะต้องพิจารณาเป็นรายๆนะครับ ซึ่งปัจจัยที่ต้องดูอันที่1เลยก็คือ แผลที่เกิดจากการที่คุณแม่คลอดเนี่ยหายสนิทดีแล้วหรือยังนะครับ ถ้าหายสนิทดีแล้วก็ถือว่าโอเคผ่านนะครับ น้ำหนักคุณแม่เนี่ย stable คงที่แล้วหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เราตั้งท้องน้ำหนักเราขึ้น แล้วเราจะค่อยๆลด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 เนี่ยแล้วมันนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยแนะนำว่าหลังจากนิ่งแล้วเนี่ยก็ค่อยมาทำรีแพร์ได้นะครับ รวมถึงการให้นมบุตรนะครับ จริงๆการให้นมบุตรเนี่ย ถ้าเกิดมองลึกลงไปในรายละเอียดนะครับเขาจะทำให้ผนังของช่องคลอดนี่มีการบางแล้วก็แห้งนะครับกว่าผู้หญิงปกตินะครับ ซึ่งอาจจะทำให้แผลเนี่ยไม่ได้ดีเท่ากับคนที่ไม่ได้ให้นมบุตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าให้ดีเลยเนี่ยก็ให้นมบุตรให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วก็ค่อยมาทำรีแพร์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มีตัวเลขตายตัว แต่อยู่ที่ช่วงประมาณ 3-6 เดือนหลังคลอดครับ